สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ จังหวัดยะลาคุมพื้นที่เข้มงวด ป้องกันคนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในวันครบรอบ สิบ ปี เหตุสลายการชุมนุมที่ตากใบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และภาคประชาชน เพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย ทั้งภายในเขตเทศบาลนครยะลา และรอบนอก ในเส้นทางหลัก ก่อนที่จะเข้ามาภายในเขตเทศบาลนครยะลา รวมทั้งสถานที่ราชการ ย่านการค้าชุมชนอย่างเข้มงวด พร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจสอบรถยนต์ รถจักรยานยนต์ บุคคลต้องสงสัย รถยนต์เป้าหมาย ซึ่งคนร้ายอาจนำเข้ามาก่อเหตุ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนชาวยะลา ในวันครบรอบ สิบ ปี สลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ เกิดเหตุกราดยิงในโรงเรียนมัธยมศึกษาที่สหรัฐ ทำให้นักเรียนเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคน ส่วนมือปืนซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ได้ยิงตัวตาย เหตุกราดยิงครั้งล่าสุดในสหรัฐ เกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมศึกษา แมรี่สวิลล์พิลชัก เมืองแมรี่สวิลล์ รัฐวอชิงตัน เมื่อวานนี้ โดยตำรวจระบุว่าเจแลน ไฟรเบิร์ก มือปืน ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชาวอเมริกันของโรงเรียนแห่งนี้ ได้ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนในโรงอาหาร จากนั้นจึงใช้อาวุธปืนที่พกมา ยิงเพื่อนนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บสี่คน และมือปืนได้ยิงตัวตายตาม ตำรวจมิได้แถลงเกี่ยวกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุว่าไฟรเบิร์กนำมาจากที่ใด รวมทั้งแรงจูงใจในการก่อเหตุ นอกจากระบุว่าตามปกติแล้วเขาเป็นเด็กนักเรียนที่ร่าเริง และอยู่ในทีมนักกีฬามวยปล้ำและฟุตบอล โดยเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บมีทั้งชายและหญิง ซึ่งหลายคนอาการสาหัสเนื่องจากถูกยิงที่ศีรษะ ทั้งนี้ได้เกิดเหตุกราดยิงในสหรัฐหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนใหญ่เกิดในโรงเรียน ขณะที่ยังคงมีการถกเถียงกันในประเทศ ที่ยังหาข้อยุติไม่ได้เกี่ยวกับการเพิ่มความเข้มงวดของกฎหมายครอบครองอาวุธปืน และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบนาฬิกา สวัสดีค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เสี่ยงต่อสารพัดโรคเนื่องจากการกินเค็มหวานปัญหาส่วนหนึ่งมาจากการปรุงรสแต่ถ้าเราลดการปรุงลงครึ่งหนึ่งและกินติดต่อกันสามสัปดาห์ขึ้นไปสมองของเราจะเรียนรู้ว่านี่คือความอร่อยใหม่ลดปรุงลดพุงลดโรคกันเถอะ
ปรุงแต่งตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดา คลอดออกมาก็ปรุงแต่ง